สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูกันนะคะว่ารอบที่ผ่านมานะคะแอด ให้เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเบิ้ลนะคะล่างนะคะ สามสามแนวทางออกหกตัวออกแปดหนึ่งห้าห้าสามแปดนะคะสามแปดก็จะได้บนสองตัวบนนะคะ ห้าห้าก็จะได้ล่างนะคะได้ล่างทาง ชุดสี่ตัวนะคะแปดหนึ่งก็จะได้ ทางสปปลาวนะคะเป็นล่างนะคะ สองตัวบนก็สามแปดนะคะล่างก็ห้าห้านะคะ แปดหนึ่งก็ทางสปปลาวเนาะ ก็เข้าในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าเข้าในชุดกันห้าห้านะคะเด่นห้าวิ่งรูดห้านะคะก็ยินดีกับทุกท่านเนาะ ที่ได้ แนวทางไปนะคะก็มาลุ้นกันต่อเลยนะคะของวันที่เก้านะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋ารับชมอย่างมีสตินะคะ ตัวเด่นในตารางนะคะมีสี่ มีเจ็ด มีหนึ่ง มีเก้ามีห้าและมีสองนะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ เจ็ด ห้า หนึ่งนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดและห้านะคะ มาดูตัวเจาะนะคะตัวเจาะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ มาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อเมื่อรอบที่ผ่านมาให้กันสองคู่นะคะ ให้กันไปที่เก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ หนึ่งสองนะคะ แนวทางทุกแนวทางนะคะไปกับบนล่างนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ มาดูตัวเน้นให้นะคะรอบที่แล้วก็ เข้าในชุดกันนะคะ อันนี้เน้นรูดนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าสองสองห้านะคะแล้วก็ห้าสี่สี่ห้านะคะ สำหรับตัวเน้นก็ให้เก้าหนึ่งกับหนึ่งสองสองคู่เท่านั้นนะคะถ้าคิดว่ามากนะคะก็เลื่อนผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ